เมื่อพลังเวททั้งสี่เกิดหลุดออกมาจากหอยสัง เอ้านั่นอะไรอะ หรือว่าเรากำลังจะมีพลังวิเศษ จูลส์ เอมเบอร์ แคโรไลน์ และไอวี่จะไม่มีวันลืมคืนนี้ไปได้ เพราะพลังเวททั้งสี่ได้มาจุติในตัวพวกเธอ แรกๆก็เหมือนฝันธรรมดา แต่แล้วพลังเวทก็เลือกผู้ถูกเลือกได้แล้ว เมื่อแคโรไลน์ได้พลังดิน เอมเบอร์ได้พลังน้ำ ไอวี่ได้พลังไฟ และจูลส์ได้พลังลม ได้เวลาตื่นแล้วสาวๆ พวกเธอต้องใช้พลังในทางที่ดีนะ รู้มา โอ้ยตื่นแล้ววันนี้ตื่นง่ายผิดปกติฮะ นี่พวกเธอเธอว่าเมื่อคืนมีอะไรแปลกๆมะนั่นสินั่นสิ ฉันก็ฝันเหมือนกันว่ามีคนประหลาดแต่งตัวเหมือนท่าทั้งสี่มาเข้าฝันน่ะ แล้วก็อยากให้พลังแก่ฉันน่ะ เฮ้ย มีคนมา นี่สาวๆ พวกเธอดูดีนี่ เธอเห็นพลังในฝันที่ว่านั่นหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่เห็นเลย งั้นเหรอ งั้นก็แล้วไป ฉันจะจับตาดูพวกเธอเอง แม้ว่าจะมีพลังแต่ก็ไม่สามารถผ่านข้อสอบไปได้ เฮ้ยสาวๆสู้ๆนะ แต่เธอมีพลังแล้วไม่เอามาใช้หน่อยเหรอ เพราะว่าถ้าเกิดแอบดูคำตอบแล้วครูจับได้ มีหวังโดนปรับตกแน่ๆรู้ไหม อ่าฮะนี่แม่หนูนี่มันกระดาษอะไรเนะกระดาษเปล่าไงคะครู อ๋อ แล้วไป ซะที่ไหนกันล่ะ <laughs> เพราะว่าฉันน่ะมีพลังไฟ ฉะนั้นฉันจะทำให้หมึกล่องหนแสดงออกมา ฮ่าฮ่านี่ไง แค่นี้เกรด 4ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม เธอคุยกันมากนักออกมาหน้าฉันเลย คุยกันดีนักใช่ไหม มาดูซิว่าจะแก้โจทย์คณิตได้เก่งเท่าที่คุยหรือเปล่า ทำไงดีทำไงดี เอ้าช่องหมดซะแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉันมีดิน รู้ไหมว่าฉันน่ะเปลี่ยนให้ดินเป็นชอล์กได้ ว้าว เธอได้เก่งมาก แม้ว่าจะคุยเก่งไปหน่อย แต่ก็ตั้งใจเรียนทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
Yeah, dinosaur.
ดีแล้ว ฉันจะให้เอกับเธอแล้วกันนะเทอมเนี้ย แจ็คน่ะแอบชอบไอวี่มานานตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาล ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี แต่ว่าตอนนี้ฉันหล่อแล้วก็รวยมาก ถ้าเธออยากได้สายเปย์แล้วก็มาเป็นแฟนกับฉันได้โอ้ร้อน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 โอ้ทำไมมันร้อนแบบนี้ แจ็คเอามือมานี่เดี๋ยวฉันช่วย โอ้เธอช่วยฉันไว้อะแล้วเธอก็สวยอีกด้วย เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงๆเลยแต่เหมือนมีใครเดินตามยังไงก็ไม่รู้ฮะ ฮะมีดอกไม้อยู่ทุกที่ที่เราไปเลยเหรอหรือว่าเราจะเอามาทำเป็นประโยชน์ดีนะเร่เข้ามาเร่เข้ามาวันนี้เรามาขายแค่วันเดียวค่ะต้นไม้ราคาถูกปลูกเองกับมือจ้า อ่ะอันนี้เหรอคะ 3,000 เอ้าไหนบอกว่าถูกไงถูกสุดแล้วค่ะว้าวเจ๋งอะได้ทั้งเงินได้ทั้งอาชีพ ใครจะไม่ชอบวิชาศิลปะกันล่ะไอวี่น่ะเป็นคนขี้ใจร้อนฉะนั้นงานศิลปะของเธอจึงออกมาช่วยๆอย่างที่เห็น นี่เธอ วาดรูปเหมือนเด็กอนุบาลเกินไปนะทำไมซะเฮ้ยพูดแบบนี้ได้ยังไงฉันโกรธแล้วนะ เย้ยมันไม่นะ อย่าระเบิดสิเธอ ใจเย็นๆเข้าไว้หายใจลึกๆโอ้โหกำสีเทียนซะละลายเลยไอวี่ใจเย็นแต่เดี๋ยวนะสีที่หยดลงมานี่มันย้อยว้าวนี่เธอทำได้ดีมาก ไหนขอดูรายละเอียดหน่อยสิ
<laughs> Yeah.
จูสก็เพิ่งมาคิดได้ว่าเธอสามารถหาเงินได้ด้วยการเป่าลูกโป่งขายตามงานวัดแต่ด้วยสถานการณ์โควิดเธอจึงมาขายริมข้างถนนแทนมาเลยค่ะมาเลยลูกโป่งราคาถูกปลูกเองค่ะไม่ใช่เป่าเอง เติมลมฟรีตลอดชีพค่ะ เด็กหญิงเอมเบอร์นี่เธอเมื่อไหร่จะตอบยืนจนร่างงอกอยู่แล้วเนี่ย คือ หนูไม่ได้ทำการบ้านมาฮะอะไรนะ ฉันไม่ได้ยินนะ ไม่นะจะตื่นเต้นไปหมดแล้วเหงื่อแตกแล้วเนี่ย ดีจังรดน้ำต้นไม้ดีกว่าไงใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ไงทุกคนถึงแจ็คจะไปสนใจคนอื่นแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกเพราะว่าฉันน่ะจะเขียนจดหมายรักหาเขา ฮะเล่นงี้เลยเหรอ ไม่มีทางซะหรอกฮะนี่เธอได้เล่นแบบนี้ใช่ไหมบั้งไฟพญานาคของจริงหรือเปล่าว้าวเห็นของจริงก็วันนี้แหละ เอาละวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องทิศทางของลมกันนะนักเรียนไหนเธอช่วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ นี่เธอได้เข้าเรียนวิชาครูบ้างหรือเปล่าเนี่ย แล้วสรุปคำตอบว่าไง คือมันอธิบายยากอะค่ะเดี๋ยวหนูแสดงให้ดูเองนะคะ
Mom's memories and cares and dog stand to
งั้นลองแบบนี้ดูอาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น กังหัน ว้าว นี่เธอเก่งจัง แบบนี้เพื่อนๆก็คงเข้าใจที่ครูพยายามอธิบายมาทั้งชั่วโมงได้เพียงไม่กี่นาที เอมเบอร์น่ะเป็นสายเปย์เธอชอบทำของมาแล้วก็มาขายเพื่อนอีกที ดูเหมือนว่าคราวนี้จะหลอกเปย์น้ำมะนาวให้เพื่อนๆกินโดยที่เพื่อนๆต้องจ่ายซึ่งงั้นน่ะ แต่ว่าดันอร่อยเกินจนหมดซะแล้ว คนอื่นก็ใช้พลังหาเงินได้ งั้นฉันก็ใช้ได้นะสิน้ำมะนาวก็เหมือนน้ำเหมือนกันนั่นแหละเนอะ เอาแก้วหนึ่งครับ ได้ค่ะ อันนี้เย้นี่มันน้ำก๊อกนี่นะ เอาของแบบนี้มาขายใครจะซื้อว้า เอ้ามันก็น้ำเหมือนกันไม่ใช่หรอ นี่เธอจ๋า เดี๋ยวพวกเราช่วย นี่ไงน้ำมะนาวกลับมาแล้ว แค่ผสมพลังของพวกเราเข้าด้วยกัน แค่นี้ธุรกิจของเราก็กลับมาแล้วนะ ขอบใจนะเพื่อน อันนี้ส่วนแบ่งดีจังเลยต้องแบบนี้สิทีมเวิร์ก มาตอบคำถามหน้าชั้นเรียนกันเลย เธอออกมานี่สิ เห็นว่าเก่งนักไม่ใช่เหรอ ไหนลองอธิบายวัฏจักรของน้ำให้เพื่อนฟังหน่อย อ๋อได้ค่ะ พอน้ำระเหยไปในอากาศเป็นไอน้ำขึ้นไปเป็นเมฆด้านบนท้องฟ้าก็กลั่นตัวเป็นเม็ดฝนตกลงมาสู่พื้นดินดังเดิม งาน presentation ในอลังการสุดอะไรสุด สุดยอดจริงๆ ฉันคงต้องให้เกรด C กับเธอแล้วล่ะ เมื่อต้องเรียนภาษาอังกฤษครูก็ชอบนั่งอ่านนวนิยายดำเน่าเรื่องจูเลียตและโรมิโออยู่เรื่อยเลย ไม่นะ ฉันซึ้งเกิน ฉันจะร้องไห้ไม่ได้เหรอ นี่เมื่อกี้อากาศยังดีอยู่เลยทำไมถึงได้มืดฟ้ามัวดินฝนตกพายุเข้าแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะเอมเบอร์มีพลังธาตุน้ำไง ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างใครพูดอะไรหรือว่าฉันจะบ้าไปแล้วฮะโอ้ดอกไม้เธอพูดกับฉันเหรอ ใช่ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ <laughs> ดินน่ะชุ่มชื้นขึ้นทุกวันเลยนะวันนี้สงสัยว่าฝนจะตกแล้วล่ะ นี่หล่อนคุยกับต้นไม้เนี่ยนะแน่ทุกคนอย่างนี้ประสาทกินไปแล้วคุยกับต้นไม้เฉยเลย <laughs> นี่พวกเธอเลิกล้อฉันกับต้นไม้ได้แล้วไม่งั้นจะโดนเด้ <laughs> วันนี้สนุกจริงๆเลยนะที่ได้มีพลังทั้งสี่แต่ว่าเสียใจด้วยนะสาวๆเพราะว่าเจ้าของตัวจริงน่ะมาทวงคืนพลังซะแล้ว บอกลาพลังธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ไปได้เลย มีพลังเนี่ยดีแต่ว่าอย่าใช้ไปในทางที่ผิดคอมเมนต์บอกเราเลยว่าพลังธาตุไหนที่คุณอยากจะครอบครอง แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดฮาจาก Troom Troom Trick